เกรท วรินทร์เผยสเปคแฟน สาวๆ ยื่นใบสมัครเพียบ เรียกได้ว่ากำลังเป็นกระแสสำหรับนักแสดงหนุ่มเกรท วรินทร์ ปัญหาการ โดยเจ้าตัวได้รับบทเป็นขุนหลวงท้ายสระอีกหนึ่งตัวละครสำคัญในละครพรหมลิขิตทำเอาแฟนๆหลงสุดๆ เพราะในบทแสดงเป็นหนุ่มหล่อเท่แถมยังเป็นขุนหลวงอีกด้วย และหลายๆ คนยังคงจับตามองถึงสถานะของหนุ่มเกรทซึ่งยังโสดสนิทแฟนๆต่างแซวหนุ่มเกรทอยู่เรื่อยเมื่อจัดทริปเที่ยวกับเพื่อนๆว่าเหงาบ้างไหมคะ เพราะก่อนหน้านี้แม่กุ้งคุณแม่ของหนุ่มเกรทได้เร่งอยากให้มีแฟนแถมยังบอกว่าอยากอุ้มหลาน ล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมาเผยถึงสเปคแฟน ชอบผู้หญิงสดใส ผมก็ชอบให้มีวุฒิภาวะทางด้านจิตใจให้โตเป็นผู้ใหญ่ ผมชอบเด็กๆนะ น่ารักสดใสดี งานนี้ทำเอาแฟนๆต่างก็ยื่นใบสมัครกันเพียบ